ลูกชิ้นปิ้ง อันนี้ยำแหนมนะคะ ยำแหนมสด อีกหน่อยก็มือไม่ได้พักแล้วเนี่ยขายดี กาแฟโบราณก็มีหอมมากเลยค่ะ มีน้ำทับทิมมีน้ำอ้อย บริการ ขนุนก็มีนะคะข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวนะเขาแกะให้แล้วด้วยเนี่ย อันนี้ขนมครกข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ อาหารมีหลายอย่างมากเลยค่ะโดยเฉพาะตอน ก่อนเที่ยงหรือพักเที่ยงเนี่ย กล้วยทอดเจ้าอร่อยข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ
ใช่ใช่
<laughs> อร่อยหิวไม่หิวต้องกิน <laughs> หิวไม่หิวต้องกิน มันทอด อ่ะ ปาริดากินเผื่อเพื่อนๆนะคะ อันนี้ออกมาจากกระทะใหม่ๆร้อนๆเลยเนี่ย โอ้ซูมนานๆเพื่อความอร่อยเพื่อความหอม ตอนนี้ช่วงพักเที่ยงนะอันนี้ก็มีขนมหลายอย่างเลย อ้าวก็มี ส้มเช้งจำได้กันไหมอ่ะสมัยก่อนนะกินบ่อยแล้วส้มเช้งอ่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กิน เนี่ยผลไม้ใครขี้เกียจปอกเขาปอกให้เลยเนี่ย ถ้าไม่เคี้ยวกลืนเองก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ <laughs> เออเว้ย ฝรั่งแดงก็มี งามมากเลยเนี่ยฝรั่งแดงนี่งามมากเลยอ่ะ ตอนนี้พามาดู ส้มโอนะพวกขาวน้ำผึ้งขาวแตงกวา นี่ส้มโอ แพ็คละ100 บาท อ่ะเอารีวิวให้จ่ายอยู่ข้างโรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ รีวิวให้รีวิวให้ ละเขาก็แกะให้นี่เห็นไหมมือไม้ไม่ต้องเลยแค่ขยับปากก็เรียบร้อย มาซื้อเขาเรียกอะไรอ่ะเผือกทอด ไชเท้าเนาะทอด ข้าวโพดทอด จ่ายเงินสดตอนนี้เรามารีวิวร้าน เขาเรียกอะไรจุ๋ยกล้วยเนาะ เคยกินอร่อยนี่เป็นขนมโบราณนะอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะใครมาก็ นะนี่ก็เรียกจุ๋ยกล้วย ขนมโบราณนะ อร่อยจ้ะอร่อยจ้ะแต่วันนี้ปานิดาถือไม่ไหวแล้วเนี่ยของกินเดี๋ยววันหน้าซื้อมาบ่อยโรงพยาบาลนี่มาบ่อย <laughs> เพราะว่าเราอายุเยอะเนาะมาบ่อยอายุ60แล้วต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆ ขอบคุณมากค่ะ อู้มีเบิร์ดสุยางสุแนวโรตีพี่น้องโรตีก็มีเนี่ย ตอนนี้จะพามาส่องร้านขนมนะคะ
เบียร์ละอันนี้
มีเต้าทึง มีข้าวเหนียวถั่วดำ กล้วยเชื่อม อันนี้ร้านอาหารในโรงพยาบาลนะคะ น่ากินทุกอย่าง ว้าว ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวชากังราวหมูสับ ต้มยำน้ำตก เกี๊ยวปอเปี๊ยะเทวดา สาขา 3น่ากินทุกอย่างเลย